สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ตัดยางตะเว็นครับผม ว่าสิไปส่องเห็ดมื้ออื่นเช้า ก็เลยมาตัดยางตะเว็น แต่ว่าก็ตัดแล้วล่ะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหยอดน้ำกรด พาพี่พาน้องมาหยอดน้ำส้ม หยอดยางครับ หนาวบ่ว่าซั่น ฝนรินๆ ครับผม มีฝนรินครับ ก็เลยบ่กล้านอน มาตัดไว้ ฝนริน ฝนปรอยๆ ว่าสิไปส่องเห็ดมื้ออื่นเช้า ก็เลยมาตัดไว้ตั้งแต่หัวแลง มาตัดไว้แต่คราวแลงครับ สวัสดีหกคนนะครับผม ขอบคุณเด้อสำหรับการเข้าชมนะครับ สำหรับหลายๆ คอนเทนต์นะครับ ที่ไปเก็บเห็ดอยู่ภูพานสกลนคร จั่งใดก็ฝากติดตามช่องหมอวุฒิลูกอีสานนำแหน่เด้อครับเด้อ นี่แหละครับชีวิตประจำวันหลังจากที่บ่ได้เฮ็ด หลังจากที่ฝนตกเนาะ เห็ดออกก็ขึ้นภู หลังจากที่บ่ได้เก็บเห็ดแล้วก็มากรีดยางคือเก่าครับ ช่วงหน้าเห็ดออกนี่ก็ไปเรื่อยๆ เพราะว่านั่นก็ให้แม่มากรีดแทน ให้แม่ลาวมากรีดแทน เดี๋ยวนี้จักสิเฮ็ดนำอันใด ยางก็เป็นราคา แต่ว่ามาเก็บเห็ดก็ได้ไปครับ ขณะนี้บ่แม่นการไต่เห็ดเด้อครับ ขณะนี้เป็นการหยอดน้ำส้ม น้ำส้มหยอดยาง มากรีดยาง ผู้ลางคนสิว่าหมอวุฒิมาหยังว่าติ เดิกแท้ มาไลฟ์หยังเดิกแท้ว่าซั่น คันเก็บเห็ดนี่บ่ได้ไลฟ์สดดอกครับพี่น้อง คนหลาย แต่ว่ามีบางช็อตบางคลิปก็สิได้เก็บคลิปไว้ แต่ว่าอันนี้บ่แม่นมาไต่เห็ดเด้ มาหยอดน้ำส้ม ขอบคุณพี่ภูมิยูดัตนะครับผม ภูมิยูดัต คอมเมนต์มาถามว่าหนาวบ่ว่าซั่น อากาศอายฝนซื่อๆ ดอกครับอ้าย เอาน้ำแดงหยอดได้บ่จ้า <laughs> เอาน้ำแดง มดสิบ่เต็มถ้วยยางผมซะบ่ หลายๆคนนะครับก็สิเอาขวดน้ำส้มขวดน้ำอัดลม ใส่ ผสมกับน้ำกรดเนาะแต่ว่าผมนี่เอาใส่แบบ ถังโยกแบบนี้ โยกลมเข้าไปเลย ปั๊มลมเข้าไปเลยครับ เพราะว่ามันสิได้ ไวมันสิกำหนดว่าเอาลงหน่อยเอาลงหลาย แล้วก็บ่ได้คนครับ แล้วก็สิทางพวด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 ลงไปเลยครับ ต้นนี้ออกหลายหลาย ออกหลายเราก็ใส่หลายครับ เราก็เอาก้อนเก่า ลงไว้ เอาอันนี้คัดไว้แล้วก็ หยิบใส่ แต่ว่าบางต้น ออกบ่หลายก็สิเฮ็ดไว้จั่งประมาณนี้ เพื่อความเร็ว เพื่อความคล่องตัว ขอบคุณสำหรับผู้ใดคอมเมนต์เข้ามาเด้อครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามช่องหมอวุฒิลูกอีสานนำแหน่เด้อครับ เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการเดินดงเดินป่าหาเก็บหอกเก็บเห็ดครับผม หมายใดพิกัดใดพี่น้องอยากให้ไปคันบ่ไกลเกิน สิ ไปให้เบิ่ง นี่แหละครับชีวิตประจำวันหลังจากเห็ดเซาออก ตัดยางครับลูกบ้านทงลูกบ้านป่าลูกบ้านนาลูกบ้านนอก หนีจากรั้วจากสวนไร่นาบ่ได้ครับผมเบิดภารกิจเก็บเห็ดก็สิมา เข้าป่าสวนยางคือเก่า ช่วงนี้เป็นราคาครับผมอยู่ประมาณ30ต้นๆนะครับ แปลงนี้ก็สิบ่หลายไร่นะครับแบบอยู่ประมาณ2ไร่ แปลงนี้อยู่ประมาณ2ไร่ครับยางก็บ่ได้หลายประมาณ200กว่าต้น พอได้กรีดไปประทังชีวิตพอได้ค่าน้ำมันไปเก็บเห็ด ประมาณ 20 ถึง 30 นาทีครับผม มาหยอดน้ำส้มปะสวนนี่ แต่ว่ามีอีกสวนหนึ่งอยู่ 4 ไร่นี่บ่ทันได้ไปกรีด อันนี้มากรีดไว้ซื่อๆ ว่าย้านฝนตก คันฝนบ่ตกมื้อใดก็เมื่อยมื้อนั้นล่ะครับ สวัสดีหนึ่งยูสเซอร์ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมหนึ่งคนครับผม ถังนี่เป็นถังฉีดน้ำครับผม ถังฟอกกี้ที่แบบปั๊ม ใช้สำหรับฉีดน้ำพ่นยา แต่ว่าบักอันมันหัวดี มัน <laughs> ซื้อมาผสมน้ำกรดหยอดยาง ยามเราฉีดเราก็ฉีดลงเลยแบบนี้มันก็สิลงไวครับ คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้เด้อครับผม สำหรับผู้ใดกายไปกายมา จั่งใดก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่นะครับผม นี่เป็นการหยอดน้ำกรดหยอดยาง <laughs> เพิ่นถามมาเอาน้ำแดงหยอดได้บ่จ้า หยอดได้อยู่ครับ แต่สิบ่แข็งครับ ถ้าฝนตกมาก็สิไปนำน้ำเลย สวัสดีหนึ่งยุทธครับ ฝากคอมเมนต์เข้ามาถามไถ่กันได้เด้อครับผม อันนี้คือการหยอดน้ำส้มหยอดยางโดย ใช้ฟอกกี้ ไวครับ แบบบ่คน ต้นนี้ได้สามถ้วย อย่ามาลักของข่อยเด้อ บ่แม่นว่ายางมันหลายแล้ว ว่าซั่น มาลักของมัน ตายพอดี ล้น งานนี้มีล้นครับ ล้นแน่นอน ผึ้งจะล้น ถ้วยนี้คันนั่นแล้วก็ โอ้ ยัดไปคือเก่าครับ มีแต่โปเต็มๆ มื้อนี้ ผู้ลางคนสงสัยนะครับว่าหมอวุฒินี่เป็นคนบ้านใด เป็นคนกาฬสินธุ์นะครับผม อำเภอดอนจาน แต่ว่าละมักไปเก็บเห็ด ก็เลยรู้จักกันกับอ้ายคนใกล้ๆหมู่บ้านนี่ล่ะ อ้ายหนุ่มเกษตรไทยกสิณ ไปเก็บเห็ดอยู่เทิงพู้น ไปประจำ อ้ายเพิ่นไปโดนเป็น 10 ปีแล้วล่ะครับ ก็ดีมีเพื่อนร่วมทางได้รู้จักกัน ได้ประสานงานกันเรื่องว่าเฮ็ดคอนเทนต์จั่งใด คนจั่งสิเบิ่ง คนจั่งสิเป็นจุดสนใจ อ้ายเพิ่นก็บ่ได้มีความรู้นำเรื่องนี้ เทิงอ้ายลาวก็เฮ็ดถ่ายที่คลิปเรียว ลงโทรศัพท์ ลงโซเชียลซื่อๆ เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด เทิงผมก็ได้เรียนรู้งานมาช่วงระยะหนึ่งก็บอกอ้ายไป แนะนำอ้ายไปว่าเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้ ไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยนะครับ เก็บประสบการณ์ไปตามประสบการณ์เพิ่นมีนะครับ แต่ว่าสิสอนอย่างเป็นหลักการ เราก็แนะนำกันบ่ได้ เพราะว่าเอาตามความเข้าใจเนาะ อธิบายสิ่งต่างๆ ครับผม ใกล้สิแล้วแล้ว จั่งใดก็ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อ ขอให้พี่น้องนอนหลับฝันดีสู่ผู้สู่คน จั่งใดก็ฝากติดตามช่องยูทูบแหน่เด้อครับผม หมอวุฒิลูกอีสานกับหมอลำลูกบ้านป่า มีสองช่องนะครับ หมอลำลูกบ้านป่า และก็หมอวุฒิลูกอีสาน จั่งใดก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้นำแหน่เด้อครับเด้อ ครับผม ในค่ำคืนนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ